เด็กผีที่รัก The Big Match นะครับไปกันที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คนะครับชมเกมคู่ระหว่างนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมต้องบอกว่าค่อนข้างจะสวนทางกันนะครับระยะหลังๆนี้ทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับแม้ว่าช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพิ่งจะเก็บผลการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพได้มาก็ตามแต่นะครับแต่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้ก็ต้องบอกว่าทีมของเอ็ดดี้ฮาวดูจะมีปัญหาเล็กน้อยอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะว่าไหนจะเรื่องของการเสริมทัพที่เขาเรียกว่ายังไม่ค่อยมีงบเสริมทัพเท่าไหร่นะครับผมแม้ว่าจะเป็นทีมที่มีสตุ้งสตังอะไรก็ตามแต่นะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วฤดูกาลนี้จะจบที่อันดับเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลอย่างที่ทราบกันดีว่าณตอนนี้โอ้โหพวกเขามีปัญหาผู้เล่นกันแบบโอ้โหระเนระนาดโดยเฉพาะแผงเกมรับนั่นเองนะครับแล้วก็ ตัวของกัปตันอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดนี่ก็ยังไม่ได้กลับมาสมบูรณ์แต่อย่างใดแต่ก็มีข่าวว่าช่วงกลางสัปดาห์หน้าก็น่าจะ comeback กลับมาได้ในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมทำให้เรื่องของการจัดทัพของอาร์เซนอลมิเกล อาร์เตต้านี่ก็ต้องจัดทัพแบบตามมีตามเกิดจริงๆนะครับผมแต่แล้วก็เรื่องของเกมรับนี่โอ้โหก็ต้องบอกตรงว่าพวกเขาดูจะยังมีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้ง2ทีมกันนะครับว่ามีใครกันบ้างทางฝั่งของนิวคาสเซิลนะครับผมมาในระบบ 4-3-3 นะครับผมก็นำทีมผู้รักษาประตูนิกโป๊ปนะครับแผงหลังก็มีฟาเบียนแชร์แดนเบิร์นนั่นเองนะครับก็นำทัพส่วนแดนกลางนี่วันนี้ก็ถือว่าจะหนักจะเต็มนะครับผมก็มีบูโน่กิมาไลส์มีซันโดโตนาลีนะครับผมแล้วก็โจลินตอนส่วนแนวรุกเนี่ยวันนี้จะไม่มีทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับผมวันนี้ เรื่องของเกมรับเนี่ยจะไม่มีกาเบรียลมากันเยสนะครับโอ้โหผัดกันเขาเรียกว่าสลับกันเจ็บจริงๆนะครับผมแล้วก็จะมาเป็นทางด้านของ GVR นะครับอาจจะต้องเล่นร่วมกับวิลลิสลิบานะครับผมในเกมวันนี้ส่วนแนวรุกบูโยซาก้ามาตินกาเบรียลมาตินเนลลี่นะครับผมก็พร้อมลงสนามพร้อมด้วยไคฮาวเวสคนนี้นี่นะครับเดี๋ยวเราไปชมเกมกันครับ เกมเริ่มครับ อาร์เซนอลเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีแดงครับ เริ่มมาที่เดค l ไลส์ครับวันนี้ได้ลงสนามตัวจริงแล้วจ่ายมาแหมลูกนี้แล้วจะยิงครับโอ้แต่ ผู้ตัดสิน ยกธงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจังหวะนี้ก็เป็นลูกล้ำหน้านะครับ ยังไม่มีอะไรครับถือว่าเป็นการ เปิดเริ่มต้นได้ดีนะครับสำหรับทางฝั่งของอาร์เซนอลครับ ไคฮาแวสครับได้ ลองจบก่อนครับแต่ลูกนี้ก็ชัดเจนครับว่า เป็นลูกล้ำหน้าครับ เบิร์นจ่ายไปข้างหน้ามีจาคอบเมอร์ฟี่ ลิฟาเมนโต ครับ มาที่ซานโดโตนาลีกิลมาไลส์ พาบอลขึ้นมาทางขวามีเพื่อนแทงมาอยู่ที่ลิฟาเมนโตครับ มาที่เมอร์ฟี่กระชากมาลูกนี้เปิดมาแล้วจะแม่ได้โมงเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเอาแต่มีธงเหมือนกันครับ โอ้โหลูกโมงของฮาวิบานส์ครับ โอ้ได้จบคนละครั้งครับโอ้เอาบอลไปซุกตะข่ายทั้งสองทีมครับ แต่ยัง ไม่ได้ประตูครับเป็นล้ำหน้าทั้งสองทีม ลายาเปิดบอลมาครับมาที่กลางสนามเก็บได้คาฮาเวสตวัดบอลมาทางซ้าย บอลที่ทิมเบอร์มาร์ติเนลลี่ ไลส์ให้กับมิเกลเมริโน แทงมาแต่โดนตัดบอลไปครับ บอลเป็นของนิวคาสเซิลโจลินตันทางซ้ายมีวิ่งมาฮาวิบาร์นส์มองหาเพื่อนไปข้างหน้าด้านซ้ายตอนนี้มี overlap ไปแล้วแทงมาลูกนี้แม่ล้ำหน้าครับ ชัดเจนครับ ถือว่าทั้งสองทีมนี้เล่น high line กันเลยนะครับแผงหลัง จังหวะล้ำหน้าของฝั่งนิวคาสเซิลครับก็ชัดเจนครับ ในเกมไม่โกงอยู่แล้วครับถ้าเป็นVAR ในชีวิตจริงนี้ก็น่าจะมีปัญหาเหมือนกัน สำหรับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ มาด้านซ้าย มาร์ติเนลลี่ ให้กับทิมเบอร์วันนี้ลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับยูริทิมเบอร์เล่นกันสั้นๆ กับมาร์ติเนลลี่หมุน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 เป็น the หมุนหมุนหมุนทำไงยังไม่จ่ายเพื่อนมาที่ฮาเวสขึ้นหลังกลับมาเดคไลส์ให้กับปาเต้วันนี้เล่นตรงกองกลางแล้วนะครับกลับมาแล้วเมริโนเกเมริโนให้กับไลส์แทงมาลูกนี้ครับไฮฮาเวสโต ยิงลูกนี้ติดเซฟนิกโป๊ป โอ้โหได้จบแล้วครับคราวนี้จบจริงๆแล้วเป็นเซฟจริงจังครับ ลูกเตะมุมของอาร์เซนอลครับ เดคไลส์ เล่นสั้นๆกับซาก้าแล้วโดนตัดบอลไปโดยซานโตโตนาลี่ เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของอาร์เซนอลดูภาพช้าจังหวะคายฮาเวสได้กดครับโอ้แต่นิกโป๊ป จัดไป1เซฟ ผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษครับวัย 32 ปี เตะมุมอีกครั้งหนึ่งของอาร์เซนอล เล่นกันสั้นๆซาก้าเปิดมาลูกนี้โดนโมงเคลียร์ออกมาแล้วพยายามที่จะโมงแล้วได้โอกาสยิงลูกนี้ครับติดบล็อก แล้วจะได้อีกครั้งไหมยังไม่มีครับ ไลส์ คือล่างกลับมาทิมเบอร์ ให้กับไลส์ เคนไลส์พยายามพาบอลไปเองครับ โดนตัดมา บอลที่เมอร์ฟี่ให้ทางขวาลิฟาเมนโตครับกระชากบอลมาดวลกับทิมเบอร์แล้วหลุดด้วยถึงเส้นหลังจะเปิดไม้จ่ายมาสั้นๆให้กับเมอร์ฟี่แล้วได้ยิงลูกนี้ครับโอ้โหแล้วเคลียร์บอลออกไป โอ้เกือบจะเป็นสกอร์ขึ้นนำของ ทางฝั่งนิวคาสเซิลครับ โอ้โหซาลิบา เมื่อกี้ คนที่ยิงนี่โอ้โหเดี๋ยวต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวรอดูภาพช้า บูโยซาก้าแทงมาได้ครับฮาเวส แล้วจ่ายบอลเสียไปเอง ติดทางด้านของลูอิสฮอลครับเมื่อสักครู่นี้บอลอยู่ที่ เมริโนซาก้ามาที่เบนไวท์ ย่องมาแล้วจ่ายบอลแหมไม่ผ่านฮอลครับแล้วฮาวิบาสได้พื้นที่กระชากฮาวิบาสใช้ความเร็ว คืนหลังกลับมาครับโจลินตันคืนหลังครับมาที่กีมาไลส์เปิดบอลไปข้างหน้าให้กับอิซักแม่จะจับบอลครับ แต่จับไม่อยู่ครับยกเท้าสูงเหลือเกิน บอลอยู่ที่มาติเนลลี่ หาบอลมาแล้วโอ้โหไม่ผ่านครับโอ้โหแข็งแกร่งเหลือเกินจังหวะนี้ของ กิมาไลส์ครับ ฮาวิบาร์สโดนแซะลูกนี้แล้วโอ้โหล้มไปไม่ฟาวครับผู้ตัดสินตรงนี้นกหวีดขมครับ ไม่เป่าง่ายๆครับ กำลังเข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายครับยัง0-0บอลอยู่ที่ไว้ซาก้าแทงมาลูกนี้โอ้โหเหมือนจ่ายคืนให้นิวคาสเซิลครับ การจ่ายบอลของอาร์เซนอลช่วงครึ่งแรกนี้ดูจะจ่ายบอลเสียกันเยอะเหลือเกินครับ บอลอยู่ทางขวาครับวิฟาเมนโตมีพื้นที่วิฟาเมนโตแล้วไม่มีใครมาบังแล้วได้ยิงลูกนี้ครับติดบล็อกแล้วก็เคลียร์บอลออกไปครับโอ้โหอาร์เซนอลอยู่ดีต้องมาเล่นเกมรับกันอีกเฉยเลยครับเบอร์ฟี่โอ้แต่กระชากลูกนี้ไม่ผ่านทิมเบอร์ มาที่เมริโน มิเกลเมริโนครับ ให้กับไลส์พาบอลมา มาติเนลลี่ คืนหลังกลับมา มาติเนลลี่ครั้ง ได้พลิกครับมาติเนลลี่ไปครับแล้วโอ้โหจ่ายลูกนี้สวยครับเดคแคนไลส์ทำยังไงเพื่อนจ่ายมาอย่างสวยเดคแคนไลส์ทำไงดูตันๆแล้วเปิดมาลูกนี้ให้ครับแล้วได้ยิงครับโอ้เอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห โทมัสปาเต้ โอ้โหบอลเหมือนไม่มีอะไรครับโอ้แต่ลูกนี้ half volley สวยเหลือเกินครับ โอ้โทมัสปาเต้ครับ กองกลางจอมเจ็บครับโอ้ดูเดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับบูกโยซาก้าโมงมาแล้ว นี่ครับโอ้มาเข้าทางปืนพอดีเลยครับ จังหวะนั้นมีแดนเบิร์นวิ่งมาครับแต่โอ้บังไม่ทันครับ โอ้ทั้งแดนเบิร์นทั้งกีมาไลส์ครับ โอ้ ลูกนี้ของโทมัสปาเต้ครับโอ้ยิงได้ในช่วงนาทีสุดท้ายด้วยครับ โอ้นาทีบาปครับ อาร์เซนอลนำไปก่อน1 สกอร์ครับโอ้บ้าบอคอหอยพอก
Goal for Arsenal, number 5, Thomas Partey.
นิวคาสเซิลทำเกมรุกอยู่ดีๆครับ มากลายเป็นว่าอาร์เซนอลขึ้นนำไปก่อนซะอย่างนั้น ลูกทุ่มครับ ของฝั่งนิวคาสเซิลมีบอล กว่าจะเขี่ยบอลนี่ลีลาจัดเหลือเกิน แช่ให้กับโตนาลี่ ให้กับทางไปข้างหน้าครับเข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วจะได้บุกอีกสักครั้งไหมวิฟาเมนโตจ่ายมาได้บุกอีกสักครั้งหนึ่งครับมาที่อีซักได้ล่อเป้ายิงลูกเดียวเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ตีเสมอได้สำเร็จครับโอ้โหเกมรับของอาร์เซนอลครับรั่วไหลโดยเฉพาะคิวิออครับโอ้โห แม่ครับเสียประตูในช่วง นาทีบาปแต่ก็เอาคืนได้สำเร็จครับโอ้อเล็กซานเดอร์อีซักดูฮะ วิลลี่ซาลิบามาไม่ทันครับเขาคิวิออปล่อยครับอย่างนี้ครับแล้วจะไปเหลืออะไรครับโอ้โห ล่อเป้าไปเลยครับ โอ้นิวคาสเซิลครับตามตีเสมอได้สำเร็จจากอเล็กซานเดอร์อิซักครับ กลับมาก็คมๆเลยฮะ หัวหอกทีมชาติสวีเดน วันนี้ไม่มีแอนโทนีกอร์ดอนก็ยังมีอิซักกลับมาทันครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ โอ้ จากเกมหนืดๆครับกลายเป็นว่ามีสกอร์กันในช่วงท้ายเกมครับอเล็กซานเดอร์อิซักกับโอกาส3ครั้งเป็น1ประตู นี่ถือว่าฟอร์มโดดเด่นครับจบครึ่งแรกนิวคาสเซิล1อาร์เซนอล1ครับ มาดู stat กันในช่วงครึ่งเวลาแรกกันครับเรื่องของการครอบครองบอลเนี่ยก็เป็นฝั่งของอาร์เซนอลนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ59 ต่อ 11 41% นะครับเรื่องของการจ่ายบอลต่างๆนี่ก็เป็นอาร์เซนอลที่เยอะกว่าพอสมควรนะครับ69 ต่อ 46 เรื่องของการโอกาสในการยิงทำประตูนะครับเป็นนิวคาสเซิลที่มากกว่านะครับ4 ต่อ 3 ครั้งแต่ก็ได้มาคนละ1ประตูส่วนเรื่องของเกมรับเนี่ยก็เป็นฝั่งนิวคาสเซิลที่ดูจะทำได้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ เกมเริ่มครับ นิวคาสเซิลชุดขาวดำครับ บุกจากขวาไปซ้าย ตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกม อาร์เซนอลแล้วได้แทงลูกนี้ครับจากคอบเมอร์ฟี่หลุดมาเปิดมาลูกนี้แม่บอลมันย้อยเกินไปครับ เสร็จทางฝั่งอาร์เซนอลบอลอยู่ที่เบริโนมาทางขวา เบนไวท์ ไวเล่นสั้นๆกับปาเต้มาที่เมริโน อยู่ที่ปาเต้ทางขวาโล่งซาก้าจะไปเองแล้วแม่มีความเร็วครับซาก้ากระชากหายแล้วแม่ไม่ไปต่อครับบุโยซาก้าครับอยากจะดวลกับลุยส์ฮอลอีกครั้งแล้วก็จ่ายบอลเสียไปเฉยเลยครับโอ้บุโกโยซาก้าบ้าบอคอยพ่อ ไปครับฮาวิบาสโอ้จ่ายบอลไปทางขวาลูกนี้มีโล่งๆครับแล้วโอ้ลายาวิ่งมาไม่สุดแล้วเก็บบอลได้แล้วแอบอลออกไปเองครับโอ้ ขอโทษเพื่อนเลยครับจาคอบเมอร์ฟี่โอ้จังหวะนี้น่าทำได้ดีกว่านี้ครับสำหรับจาคอบเมอร์ฟี่ครับ โอ้โห ความผิดพลาดเกมรับของอาร์เซนอลเห็นชัดเจนครับทางฝั่งเซนเตอร์ทางด้านซ้ายครับอย่าง ยาคุบคิวิออครับ โอ้แล้วจับบอลลั่นๆครับยังได้อยู่เมริโนมาที่ปาเต้ คืนกลับมาครับไลส์ทางซ้าย ไลส์อีอาขออภัยครับมาติเนลลี่มาที่เมริโน ฮาวเวสให้กับปาเต้ซาก้า เลี้ยงบอลเข้ามาซาก้าเลี้ยงบอลแล้วจ่ายบอลโอ้โหลอดดากครับลอดดากลุยส์ออจะเป็นของซาก้าให้กับปาเต้มาที่ไคฮาเวสแล้วผู้ตัดสินครับไลแมนยกธง วันนี้ฮาเวสนี้ ล้ำหน้า ช็อตแบบ ล้ำแค่เข่าครับโอ้หน้าตัดเข่าทิ้ง
Celebrating your birthday, happy birthday, Jay,
แล้วเหมือนข้าง สนามมีการขยับ
from all of your friends.
เดี๋ยวดูว่าใครเป็นฝ่ายขยับครับ ได้ยินเสียงโฆษกแต่ไม่มีกราฟิกขึ้นน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ดูเกมกันต่อ บอลอยู่ที่ โจลินตันมาที่อีซักแหมจับบอลลั่นนะ คิวิออ เมริโนมาที่ไว้ เล่นสั้นๆปาเต้เล่นกับซาก้าวันนี้นี่ถือว่าดูจะไม่มีความมั่นใจนะ กระชากบอลมีพื้นที่แต่อยู่ดีไปรอให้ลุยส์ฮอลครับมาดวลกับตัวเองซะอย่างนั้นครับบ้าบอมาก ซาก้าอีกครั้งซาก้ามีความเร็วให้กับฮาเวสให้กับปาเต้มีพื้นที่ได้กระชากโล่งๆปาเต้ โอ้โห ปาเต้ครับโอ้หลุดไปยิงอย่างนี้ก็ไม่เหลือครับ โอ้กองกลางบอกว่ากูเจ็บใช่ไหมนี่กูยิงโชว์วิ่งไปโอ้กอดกับ มิเกลอาร์เตต้าครับสำหรับความไว้วางใจโอ้โหดูกันอีกครั้งหนึ่งครับมุม POV ครับโอ้กระชากได้ยิงลูกนี้ครับไม่เหลือสิครับโอ้โทมัสปาเต้วันนี้โดดเด่นจริงๆครับนี่ครับโอ้โหหลุดแผงหลังหลุดหมดเลยครับ แล้วคนที่มันยืนอยู่เฉยๆอย่างฟาเบียนแชร์มันยืนทำไมครับโอ้ดีฮะ เอ็ดดี้ฮาวเซงครับ โอ้ งงกับการยืนประกบตัวของฟาเบียนแชร์ครับ
Number 5, Thomas Partey.
ยืนดู โทมัสปาเต้วิ่งไปเฉยๆ เป็นบั๊ก อีกอันนึงนะครับที่ผมเห็นมาหลายครั้งแล้วครับกับเกมนี้นะครับตอนเล่นเองก็เป็นนะฮะ มันจะมีเซนเตอร์ตัวหนึ่งมันจะเอ๋อนะครับ อ่ะดูกันต่อครับปาเต้มาที่มาติเนลลี่ให้กับไลส์ทางซ้ายมีให้กับทิมเบอร์พาบอลไปกระชากมีพื้นที่พาแล้วก็แหม่จ่ายบอลลูกนี้จ่ายบอลเบาเบากว่าเยี่ยวแมวเยี่ยวอีกครับ แล้วลิฟาเมนโตก็แหม่บังบอลออกไปเองครับ
Pitch,
มีการขยับครับนิวคาสเซิล
number 23, Jacob Murphy.
เอาจาคอบเมอร์ฟี่ออกแล้ว
Coming onto the pitch,
แอนโทนีกอร์ดอนครับ
number 10, Anthony Gordon.
วันนี้เป็นตัวสำรองครับแล้วทางฝั่งของ อาร์เซนอลก็ส่ง กาเบรียลมากันเยสครับ ลงสนาม ดูจังหวะนี้ก่อนครับฮาวเวส ก็เอาส่งคิวิอออกนะครับปาเต้จะได้ยิงไหมซาก้าปาเต้จะลุ้นแฮตทริกแล้วแหมจ่ายลูกนี้แล้วอยู่ที่ซาก้าซาก้าเข้าขวายิงลูกนี้ครับติดแบทติดเซฟ โอ้โหเกมรับของ นิวคาสเซิลโดยเฉพาะฝั่งของฟาเบียนแชร์นี่มีปัญหาจริงๆนะครับ โอ้โห นี่ครับ บนเพื่อนครับ นิกโป๊ป เข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายครับ ยังเป็นอาร์เซนอลที่ขึ้นนำอยู่2-1เปิดมาลูกนี้แล้วได้โหม่งครับแม่ บอลเหินข้ามคานไปครับมิเกลเมริโน่ครับ ในเจอทีมเก่าครับ ให้ดู action แต่ไม่ให้ดูภาพช้าครับเกมมันก็พาเรางงๆเหมือนกันครับ เปิดบอลไปข้างหน้า แล้วโอ้ฮาวิบาร์จับบอลได้ได้ดวลกับไวส์ จ่ายมาอิซักแล้วเสียบอลครับ ไลส์ มาที่มาติเนลลี่ ฮาวเวส มาติเนลลี่ กาเบรียลมาติเนลลี่ มาติเนลลี่ทำไงขึ้นมาครับ ทิมเบอร์ แล้วโดนเสียบครับโอ้โห win probability ตอนนี้เขาให้อาร์เซนอลนี้เหนือกว่าเยอะมากเลยครับ 75% ในการชนะเกมนี้ครับเพราะนำอยู่ส่วนนิวคาสเซิลมีโอกาสเพียงแค่ 5% เท่านั้นนะครับอันนี้เป็น win probability นะครับ เป็น Data ของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ที่เกมก็เอามาอ้างอิงเช่นเดียวกัน บอลที่ปาเต้ แหมเป็นเกมที่รู้สึกแบบจืดๆหน่อยนะครับ กอร์ดอนได้บอลแล้วครับแอนโทนีกอร์ดอนมีพื้นที่โอกระชากความเร็วกอร์ดอนมาครับโอ้โหได้ฟิตกลับมาเป็นตัวสำรองแล้วจ่ายลูกนี้โอ้โหน่าผิดหวัง แม่มาอย่างสวยครับมาอย่างสิงใจอย่างสุนัขเหลือเกินครับลูกนี้โอ้โหอ่ะดูต่อ มาติเนลลี่ ขึ้นมาไลส์ ให้กับมาติเนลลี่กระชากมีพื้นที่มาติเนลลี่เปิดด้วยสายมาแล้วได้จริงครับแม่ซาก้ายิงที่ขวาแต่บอลเหินข้ามคานครับ แล้วนิวคาสเซิลมีขยับอีกตำแหน่งครับ มิเกลอาเมลอนนะครับลงมาแทนฮาวิบาร์นส์แล้วก็อาร์เซนอลครับมิเกลเอต้า เอา โทมัสปาเต้คนยิง2ประตูครับออกแล้วส่งใครลงมาแล้วนะเดี๋ยวขอดูครับ ปาเต้ออกส่งจอร์จินโญ่นะครับ นิวคาสเซิลหนุนมา บอลอยู่ที่ทิมเบอร์เข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายครับ นิวคาสเซิลต้องเร่งเกมแล้วครับจังหวะนี้เอ็ดดี้ฮาวไม่งั้นเก้าอี้อาจจะร้อนได้นะครับอาจจ่ายไปทางซ้ายเปิดมาแล้วได้โหม่งลูกนี้ครับแม่เบาเกินไปมิเกลมาริโน่ครับขึ้นมาโหม่งเอง วิฟาเมนโต ครับพาบอลมาเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายยังไม่จ่ายไปข้างหน้าบอลต้องเอาไปลุ้นข้างหน้าแล้วครับอีซักด้านซ้ายมีเพื่อนไม่วิ่งครับมิเกลอเมรอนรออะไรอยู่แล้วก็จ่ายคืนกลับมาทดเวลาบาดเจ็บ4 นาทีแม่ต้องบุกแล้วเพิ่งจะมา บุกเพิ่งจะมารู้ตัวอีซักเข้าขวาอีซักทำไงอีซักมีเพื่อนวิ่งแม่แล้วก็จะไปเองครับแล้วก็เสียบอลให้อาร์เซนอล ดูไม่เร่งแล้วครับจ่ายบอลไปมาแล้วครับผลาญเวลา แล้วจ่ายบอลเสียไปเอง แล้วผู้ตัดสินครับ เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ก็ เป็นนั้นว่า คู่นี้ครับ จบไปเป็นชัยชนะของอาร์เซนอลครับ โอ้โห ภาพจับมาที่ใครก็ไม่รู้นะครับแต่ขึ้นกราฟิกว่าเป็นโทมัสปาเต้นะครับ <laughs> นี่ครับ ความเอ๋อของเกม FC 25 ครับ จบเกมครับนิวคาสเซิล1อาร์เซนอล2ครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับการจำลองเกม FC 25 นะครับในคู่ Big Match ที่เราเลือกมานะครับของค่ำคืนวันเสาร์เป็นคู่แรกนะครับผลปรากฏว่าอาร์เซนอลก็สามารถเอาชนะไปได้2-1นะครับแต่ถ้าว่าของจริงจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราก็มาติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งในค่ำคืนนี้ครับแต่ที่แน่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ของเด็กผีที่รักแห่งนี้ด้วยนะครับ